ครับ สวัสดี มื้อนี้กับบ่าวต๊ะ คำตากล้าครับผม ออกมาโคกหนองนาคือเก่าครับมื้อนี้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้ เอาฟืนไปหยังก่อนนี่
ฟืนไปดังไฟนึ่งข้าว
โอ้ อันเปลี่ยนอาชีพตัดไม้เด้อนี่
ธุรกิจมืด
โอ้ ธุรกิจมืด <laughs> เผาถ่าน <laughs> มีธุรกิจมืดพร้อม
ธุรกิจมืด ตัวนี้ยาว
เอาคือบ่ไปโหลด
มันปิดท้ายบ่ได้เด้
โอ้ จะปิดท้ายพร้อม บ่ปิดแล้ว
ปิดแล้วก็อยู่พอดี
งั้น โอ้ พุ้นน่ะ ไม้หลายตัวนี่พุ้นน่ะ
หลายตัว
ไม้ยาง
หลายอยู่ ตอนนี้เพิ่นบ่กรีดยาง
เผาถ่านดิ โอ้
ตอนนี้เพิ่นบ่กรีด
ถ้ากรีดเอานี่ได้พอได้ค่าชูรสอยู่เด้อนี่
เพราะว่าแล้ว ซุมนั่นนี่ก็สิไปดังไฟนึ่งข้าวนี่
ซุมปลายมัน
แม่น เออ เชื้อเพลิงดีแท้เด้
แม่นแล้ว ไม้ยางสุดยอดแล้ว
นี่ เป็นเชื้อเพลิงอย่างดี
แฮงยามหนาวยามนี่ขนไปโลด หาฟืนจั่งหาง่าย หาโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะโลด
ตัดไว้หลายมื้อเลย ตัดไว้เพื่อให้ใบมันหล่น ให้นี่มันนี่นะ
นี่
หลายมื้อแล้ว
ธุรกิจมืดติ โอ้ย เอาไว้เอ็ดหม่องใดเตา คือบ่เห็นเตา เตาถ่านไหม
เฮ็ดอยู่ ซื้อถัง
โอ้ สิซื้อถังเอา
แม่น
หรือแม่นจะเอาดินปั้นเอา
สูตรอาจารย์โจรกันไดนะ
อ๋อ คือบ่เอาดินปั้นเอาโลด เตาใหญ่ๆโลด
เฮ็ดบ่เป็น
<laughs> เอามันเตาละ 100 กระสอบโลด
แม่นบ่ เฮ็ดบ่เป็นนี่ล่ะตาเอ้ย ตัดได้บาด
นั่นบาดนี้ อ้า ตัดง่ายเหรอวะ เครื่อง
นั่น
เอ้า ย่องเนี่ยบ่ได้บาดนี้ <laughs> ย่องแน่บ่ได้ตายแล้วบาดนี้
ที่เลยตาบาดนี้
ว้าย ย่องแน่บ่ได้ตัวนี่ ย่องแน่ละตายโลด เออ ยี่ห้อใดนี่ คือบ่เคยเห็นจักเทื่อ หลายสีแท้
ยี่ห้อจินแดง
จักดำ จักเขียว จักแดง เออ เรียบร้อย
เป็นสีตา
<laughs> ย่องบ่ได้ตั๊วนี่
น้ำมันก็คือมีอยู่ โอ้
โอ้ย มันอยากเมือแล้ว อยากเมือแล้ว ครับ อยู่โคกหนองนาครับมื้อนี้ นี่พี่น้อง สุดท้ายก็ตายครับ สตาร์ทบ่ติด <laughs> บ่ฮู้ว่ามันเครื่องเย็นหรือมันเครื่องฮ้อนโพดหรือจั่งใดก็ยังบ่เข้าใจ หรือมันอยากเมือให้ฮอด คึดฮอดเฮือนแล้วก็บ่แน่ใจคือกัน <laughs> หรือมันคึดฮอดเฮือนแฮงแล้ว เมือเถิน เมือเถินล่ะบ่ ถ้าเป็นเด็กน้อยแอ่วเมือแต่โดนเด้นี่ <laughs> เอาไปตัดอีกบ่บัดนี้ เตาอันนั้นมัน
เตาอันนั้นเมตรเดียว
เมตรหนึ่งหรือเมตรยี่
เมตรยี่ไหม เออ
โอ้ บรรยากาศยามแลงแหม ป่าหญ้านี่ หนูบ่มากองอยู่นี่บ่
หนูบ่
แม่น มื้อเช้านั้นมายามอยู่ มื้อเช้าบ่มี บ่ติด
บ่ถืกบ่
บ่ สามมื้อแล้วบ่ได้มายามบ่วง มายามมื้อเช้าบ่ติดแหม บ่แน่ใจ บ่ยามแล้ว มื้ออื่นจั่งสิ มื้ออื่นเช้าจั่งสิลงยาม แม่น คือคนสวนขนาดวะ
นักธุรกิจเนี่ย
ธุรกิจมืดดิ <laughs> อ้า บรรยากาศเย็นขนาดมื้อนี้จ่อยๆ อยู่ หนาวเข้ามาอีกแล้ว มื้อวานก็บ่ปานใดเด้
โอ้ มื้อคืนหนาวแท้เลย
มื้อคืนนี่หนาวแฮง ออกไปกรีดยาง โอ้ย หนาวคัก ช่วงตี 2 จนบ่อยากไปเนาะ เฮ็ดหยังครับบ่าวเอ โอ้ย เฮ็ดอีหยังเนี่ย
ตัดคลิป
ตัดคลิป
ครับ
โอ้ ตัดคลิปให้ไอ้พี่น้องเพิ่นเบิ่ง โอ้ พร้อมแล้วบ่
เว้าไทยครับพี่น้อง
โอ้
สำหรับคลิปนี้สิเอาข้อมูลเป็นภาษาไทยให้พี่ให้น้องเฮา
คลิปแรกบ่ครับเนี่ย เอาลงคลิปแรกเลยบ่ โอ้ เอาลงคลิปแรกเลย
ทดสอบ ทดสอบ
ทดสอบมึงซื่อ
พี่น้องทีมงานอยู่ฝั่งลาวส่งมาให้เบิ่ง
โอ้
มาถึงปีพุทธศักราช 2512 ได้มีการเปลี่ยนชื่อใหม่ ซึ่งเรียกมาถึงจนปัจจุบันนี้ เรียกว่า แขวงอุดมไซ สำหรับประชากรในแขวง
คือบ่ บ่าวต๊ะ
สุดยอด สุดยอดครับ คืออยู่ คืออยู่ครับ คืออยู่
สุเทียบว่าแต่อีสานเนาะ
แม่นครับ
7,222
คือครับ โอ้ คลิปนี้ของบ่าวเอ
พี่น้องฝากกันนะครับ ฝากไปเบิ่งให้บ่าวเอเนี่ย
เอาลง
หลังจากเบิ่งคลิปบ่าวต๊ะแล้วอย่าลืมไปเบิ่งให้บ่าวเอเนี่ยเด้อครับเด้อ
เอาลงมื้อนี้เลยบ่ครับ
คิดว่าอยู่ครับ
<laughs>
ครับ ลงมื้อนี้แหละครับ
อ๋อ ลงมื้อนี้
หลังจากเบิ่งคลิปนี้เบิ่งได้เลยครับ
ครับผมครับ <laughs> รอชมครับ รอชมเลย จักหน่อยนี่บ่าวเอจะลงคลิปให้
ครับ
ไอ้พี่น้องสู่คู่สู่คนได้เบิ่ง ได้เบิ่งทั่วประเทศเลยล่ะครับ <laughs> เพิ่นกำลังแต่งคลิปให้พี่น้องได้รับชมครับ บ่าวเอนะ บรรยากาศยามแลงเฮากะพากันเฮ็ดไอ้เวียกไผเวียกมันครับ พุ้น บัดนี้เพิ่นก็ทาสีครับ ทาสีเฮือนหลังหนึ่ง เพิ่นก็ลงมาแล้ว เพิ่น มันค่ำมันมืด เพิ่นก็พักไว้ซะก่อน บ่าวเอก็ตัดคลิปครับ วิโรจน์พาเพลินเพิ่นก็หาย่างถ่ายคลิปครับ เพิ่นมาเอาฟืนไปเอาไว้ถ่าเฮ็ดภารกิจมืด เผาถ่านครับ บาดนี้เพิ่นจะไปเป็นเถ้าแก่ เถ้าแก่เผาถ่านครับบาดนี้ <laughs> นี่ โอ้ บาดนี้เป็นเถ้าแก่เผาถ่านนะบาดนี้ ธุรกิจมืด
ธุรกิจมืด ธุรกิจขาวสะอาด แต่ก่อนเฮ็ดมาหมดซุอย่างล่ะ
เหลืออันเดียวนี่บ่
เหลืออันเดียวนี่ล่ะ
เอาลองเบิ่งหามันหมาน
หนึ่ง ถ่านขาดตลาดตอนนี้
แม่นครับ
เพราะว่าหยังวะติ ผู้ที่เพิ่นเผาขายกะเพิ่นก็ยากเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ
แต่เก่าเคยซื้อสอบจักบาทครับ
170 บาทเด้
พุ้นน่ะ สอบหนึ่ง
สอบหนึ่ง 170 บาท ประมาณเดือนที่แล้ว
ครับ
แต่ว่าแต่กี้เลยนั่น 80 บาท
โอ้
แต่ว่าตามยุคตามนั่นเนาะ
คือจั่งกะหาไม้ยากพร้อมละ
แม่น
แม่นครับ
แม่น
หาไม้ยากแน่
โอ้ย ยากเด้อ
ครับ
เป็นภูมิปัญญาของผู้เฒ่าผู้แก่สมัยตะกี้
แม่นครับ
สิหลอมขี้ตมเฮ็ดเป็นเบ้า ช่างโลดก็เคยแต่เห็นดอก เฮ็ดบ่เป็นดอก
<laughs>
เพิ่นสามารถอูบขี้ตมขึ้นมาเฮ็ดเป็นโพนขึ้นมาเนาะ เฮ็ดเป็นผงบักใหญ่เด้ ทางใต้ก็เป็นหลุม บัดนี้ไม้นะเพิ่นก็ไปยัดใส่เรียงใส่อย่างดีเพิ่นเด้
ขุดใส่โพนบ่
แม่น
อ๋อ เป็นโพน อันนี้
ขี้ดินเพิ่นก็เอาขี้ดินโพน กอยขี้ตมก่อขึ้นปั้นขึ้นว่าเถาะ เป็นโดม บาดนี้เพิ่นก็เฮ็ดฮูควันฮูหยังออก มีรูระบายลม โอ้ เก่ง
ผู้เฒ่าตะกี้ติ
ภูมิปัญญาผู้เฒ่าตะกี้
ลองเฮ็ดเบิ่งแหละ
บ่ได้เด้ ลองเบิ่ง ลางเทื่อมันก็บ่จูบ คันบ่มีความรู้มัน
แม่นครับ
ไฟมันสิบ่จูบ
กัด
เพื่ออากาศบ่ได้ บ่จูบ
จักสิเป็นถ่านจักสิไหม้เบิดแล้วนี่
เนี่ย ส่วนมากมันจะไหม้เบิด ไหม้หมดเลย เฮ็ดอยู่ว่าหั่น เอาขี้แกบ เอาขี้แกบมาใส่ กับหนึ่งมันแตก พอไฟอุณหภูมิมันแฮงแล้ว เตามันสิแตกนะ
<laughs>
พอแตกก็ โอ้ เรียบร้อยเลย
บ่ได้จักอัน <laughs> หน่อยเดียวก็บ่ได้ติ
แล้วบัดนี้สิเฮ็ดแบบใหม่
แบบใหม่ปะ
เฮ็ดแบบใหม่ เฮ็ดแบบของอาจารย์โจรจันได พี่น้องเข้าไปเบิ่งเด้อ พิมพ์เข้าไปโจรจันไดช่องยูทูบนั่นล่ะ เข้าไปเพิ่นสิพาเผาถ่านแบบบ่ได้ใส่ขี้ดินคือเก่า ส่วนสิเป็นวัสดุอิหยังนั่นกะ
เพิ่นเฮ็ดไว้ถ้าขายเลยแม่นบ่ครับ
บ่ เพิ่นเฮ็ดใช้นี่
โอ้
เพิ่นเฮ็ดใช้อยู่ในเฮือนในซาน
ยามอยากได้จั่งสั่งเอาบ่ หรือจั่งใด
บ่ เพิ่นเฮ็ดใช้อยู่ในเฮือนครอบครัวเพิ่น
โอ้ ของเพิ่น เพิ่นเฮ็ดได้ใช้ซื่อ
แม่น แต่ว่าของเพิ่นก็มีคนเข้าไปเบิ่ง คนเข้าไปศึกษาดูงานหลาย
โอ้ นะ กะ
เพราะว่าที่นั่นทำสำเร็จแล้ว หลายอย่างเด้ อาจารย์โจรจันไดเพิ่นสอนหลายอย่าง สำรวจ ครับ ก็ได้วิธีเฮ็ดแนวเครื่องกรองน้ำ ได้มาจากเพิ่น
สิเฮ็ดคือเพิ่นบ่ล่ะ
เฮ็ดคือเพิ่นเลย แม่น เฮ็ดคือเพิ่น ได้ผลของคือเพิ่นเลย ทำได้จริงของเรานั่น
โอ้ เอา ได้เฮ็ด
อันนี้ก็สิไปเฮ็ดคือเพิ่นคือกัน
ได้ถ่าไปเบิ่งครับ
แม่น
ได้ไปอัปเดตให้เบิ่งอีกรอบนึงเลยครับ อยู่ไฮ่อยู่นาเพิ่นพุ้นละ
เป็นถ่านเป็นหยังมากะมันสำเร็จแล้วกะสิได้เอามาฝากนิพนธ์คือเก่า
ครับ
นั่นแหละ เพราะว่าได้ไม้จากนิพนธ์ไป
ครับผม
<laughs> บ่าวต๊ะมีบ่ฟืนอยู่บ่
โอ้ ฟืนบ่
ไม้ยางอยู่นะ ตัดออก
กองเอเล่อยู่หน้าเฮือนหน้าเถียงนั่นเด้
บ่
แม่น
ได้หลายนะแหม
โอ้ย ก็เอาเขาจำนำหมดแล้ว <laughs> เขาจำนำหมดแล้ว
โอ้ เดี๋ยวว่ายังอยู่ซั่นดอก
ยังบ่ยังเลย ก็อยู่หน้าเถียงก็ยังแต่ซุ่มน้อยๆ
บ่
เลาะส่ำแขนส่ำอันนี้พอได้เอาไว้ถ้าอ้อยฟืนอ้อยไฟ ยามนอนไฮ่นอนนา เอ้า พุ้นนะ ค่ำมืดตื่นตาแล้วครับ ก็พากันอยู่สมาคมของเก่า <laughs> เอาไว้ในช่องบ่าวต๊ะแหน่อยู่ ก็เบิ่งเพลินๆ ไปก่อนครับ ก็ถ้าไปเบิ่งช่องที่แท้จริงครับ อยู่ช่องของบ่าวเอทีมงานบ้านนาครับผม มื้อนี้ก็ไปแล้วครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม เดี๋ยวบ่าวต๊ะจะมีอิหยังออกมาเล่นถ่ายอิหยังให้พี่น้องได้รับชมอยู่โคกหนองนาอีก อัปเดตให้เบิ่งไปเรื่อยๆ ครับ เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวต๊ะคำตากล้าไปแล้วครับผม บ๊ายบายครับ